แต่เห็นว่าไปซื้อไม้มาด้วย
อ๋ออันนั้นมีฮะมีนานแล้วครับอันนั้นเป็นตอไม้ซื้อมาแต่งบ้านอย่างเงี้ยครับใช่ฮะ
ไปซื้อจากบ้านเก่ามาหรือว่า
ซื้อจากเป็น
เป็นตอเลย
เป็นตอมาเลยฮะก็คือเป็นบ้านทรงไทยอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปเจอก็เลยขอซื้อมาครับ
อะไรมันโดนจิตโดนใจถึงชอบอันนี้
คือตอนนั้นน่ะผมเลี้ยงนกเมื่อก่อนเลี้ยงนกใช่ไหมฮะก็เลยอยากจะได้ตอไม้มาให้นกอยู่มาเจาะรูให้นกอยู่ก็เลยไปถ่ายละครแล้วก็เลยขอซื้อมาเอากลับมาจากต่างจังหวัดครับ
มีผีไหมครับ
ครับ
มีอะไรติดมากับตอไม้ไหมครับ
มีฮะถ้าเกิดเฉพาะคนสนิทสนิทจริงๆถึงจะรู้ผมก็ไม่ได้ค่อยอยากเล่าอะไรเงี้ยบางทีแต่ว่าอันเนี้ย เอาเข้ามาแล้วเจอเองคือเอาเข้ามาวันแรกวันที่สองเนี่ยก็คือผมสองทุ่มครึ่งผมก็คุยโทรศัพท์ดูทีวีปกติเปิดไฟอะไรเงี้ยฮะแล้วก็มองไป ดูทีวีอยู่คุยโทรศัพท์ไปด้วยเสร็จปุ๊บมองมาอีกทีก็คือมีแล้วมานั่งค่อมอยู่
นั่งคล่อมที่ไหน
ค่อมผมนะฮะแต่ว่าผมเป็นขายืดไปเงี้ยเหมือนกับนั่งดูทีวีแล้วขายืดไปก็คือนั่งแต่ว่าเขาไม่ได้ทับบนผมนะฮะบนตัวผมก็คิดแล้วเอ๊ะ คือใครนึกว่าเป็นโจรหรือเปล่าก็ไม่ได้อะไรก็เลยมองกันอยู่ประมาณ1 นาทีเสร็จปุ๊บก็เอ้ยบ้านเราเคยติดล็อกเหมือนแค่โรงแรมอย่างเงี้ยฮะเป็นตัวเกี่ยวไว้ก็ไปมองประตูปรากฏว่ายังล็อกอยู่ก็เลยเอ้ย ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่คนละก็เลยกลับมามองอีกทีพอมองอีกทีก็ยังอยู่ทีนี้ก็เลยรู้แล้วเอ้ยไม่ใช่คนแล้วทำยังไงดีสวดก็ไม่เป็นผมสวดไม่เป็นก็เลยทำไงดีอ่ะงั้นหลับตาแล้วกันดูซิจะหายไหมก็หลับตาหันไปดูอีกทีหายครับครับ
ลักษณะท่าทางเขาหน้าตาเป็นยังไง
เขาก็เป็นคนจีนนะฮะแล้วก็อายุประมาณสักเกือบเกือบ50ก็ใส่กางเกงขา เสื้อ
กลัวเสื้อกลัว
เขาเรียกเสื้อกก๊วยป่ะฮะที่เป็นแขนสั้นสีขาว
สีขาวกางเกง
แล้วก็เป็นเม็ดๆแล้วก็กางเกงสีกากี
ผ้าแพร
กางเกงไม่ฮะกางเกงขาสั้นสีกากีฮะครับ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับ
ตอนนั้นเราตกใจมากแค่ไหนหรือว่า
ผมไม่เคยเจอผมงงๆมากกว่าแล้วก็คิดว่า ตอนแรกคิดว่าเป็นคนแต่พอเจออันนั้นผมด้วยเป็นคนไม่ค่อยเชื่อแล้วก็ไม่กลัวอยู่แล้วตอนแรกอะไรเงี้ยฮะไม่เคยเจอพอเจอก็เลยเอ๊ะยังงงๆอยู่แต่ว่าพอไปเล่าให้ที่บ้านฟังที่บ้านกลัวกันครับก็เลยย้ายไม้นั้นออกครับ
อ๋อคือตอนนี้ก็คือเอาไม้นั้นออกจากบ้านเพราะเราเชื่อว่ามากับไม้แน่นอน
ใช่ใช่ครับเพราะว่าพอเอาเข้าบ้านเนี่ยคืนที่สองเจอเลยก็เลย
อืม
คุณพ่ออีกวันหนึ่งเขารู้สึกไม่สบายใจพี่สาวด้วยก็เลยบอกว่าเฮ้ยย้ายไปไว้ที่อื่นเถอะก็เลยย้ายแล้วก็ไปทำบุญให้ครับ
อย่างตอนย้อนกลับไปไม้นี่คือซื้อมาจากบ้านใครหรือว่าอะไรยังไง
ผมโทรไปถามฮะผมซื้อจากเชียงใหม่แล้วก็ไปถามอาจารย์เจ้าของบ้านเขาก็บอกว่าเขาโทรไปถามให้แหล่งที่มาของไม้เขาบอกว่าเขาได้มา20 ปีแต่พอโทรถามแล้วก็ไม่มีประวัติอะไรครับ
มาบ่อยนะคะ
มาครั้งเดียวครับมาครั้งเดียวพอเจอปุ๊บอีกวันก็ย้ายเลยฮะ
นี่แค่ครัวเหรอ
หลังจากนี้มันทำให้เรากลัวไหมคะเวลาจะมีไม้เก่าอะไรเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ก็ผมมองว่า
โอ้ยเหนือคาดหมายมาก
ไม่กลัวนะฮะแต่ว่า แล้วแต่บางทีเราอาจจะไปเจอชิ้นนั้นอะไรเงี้ยก็ถือว่าถ้าเจอชิ้นนั้นเราก็ไปทำบุญให้เขาครับ
อย่างพอเข้ามาเสร็จแล้วเราพอเอาไม้ออกไปเราไปทำบุญให้เขาไหมครับหรือว่า
ไปครับไปครับ
มีโชคลาภมั้งครับพี่
ไม่มีครับ
บ้านเลขที่อะไรเอ่ย เออ
<laughs> ไม่มีฮะ
อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตไหมคะที่เจอประสบการณ์หลอนอะไรแบบนี้
ครับเจอครั้งแรกครับครั้งเดียวเลยครับ
แล้วจริงๆพอเจอแล้วพี่เปลี่ยนความคิดเลยไหมครับจากที่ไม่เชื่อ
ใช่ฮะตอนแรกผมไม่เชื่อพอเราเจอเองเราเห็นชัดๆเพราะว่าผมเห็นสองรอบเห็นรวมกันน่าจะ ประมาณ 3-4 นาทีได้ฮะ
มันก็อยู่นานอยู่นะ
อยู่นานครับอยู่นานครับเพราะว่า
แล้วคุยอะไรกับผม
ผมเช็คแต่เขา ไม่คุยอะไรแล้วก็ไม่ได้ยิ้มไม่อะไรคือหน้านิ่งๆผมเช็คประตูด้วยแล้วกลับมาเช็คอีกทีเพียงสองรอบแล้วมันเปิดไฟอยู่2 ทุ่มกว่ามันก็ชัวร์แล้วครับ
จริงๆเขาเป็นเหมือนผีที่เราเคยดูในหนังไหมครับ
ฮะ ไม่นะครับอย่างของผมเจอเป็นคนปกติเลยเหมือนเราอย่างเงี้ยครับฮะ
นิ่งเลยนิ่งเลยไปไม่เป็น
คิดว่า
ทำบุญบ้านไหมอะครับไม่ได้ทำนะครับแต่ว่าผมย้ายไม้ออกแล้วก็ไปทำบุญให้เขา
ก็คือเขาก็ไปตามไม้
ครับ น่าจะไปตามไม้
แล้วเอาไม้ไปไว้ไหนอะครับผม
ไม้อยู่ที่สวนผมครับ ฮะ
อ๋อเขาก็ไปอยู่ที่สวนสิครับ
ก็อยู่น่าจะอยู่บ้านสวนนะครับ
แล้วได้มีคนถามมีคนบ้านสวน
<laughs> มีครับมีแต่ว่า อย่างคนที่ช่วยเฝ้าบ้านผมเนี่ยบ้านสวนคือเขาอยู่บ้านที่ติดกันที่ก็ติดกันเขาจะมาดูแลแค่ช่วงกลางวันพอตอนเย็นเขาก็กลับบ้านครับ ฮะ
ก็คือยังไม่เคยเจออะไร
ยังครับผมถามอยู่ยังไม่เคยเจอครับ
เพราะเราเล่นเรื่องผีด้วยหรือเปล่าครับเราถึงแบบมีเซนส์
ครับ อืมก็ <laughs> ไม่แน่ครับ
อ่า
ครับ